อยู่ที่บ้านพักครับ ตอนนี้ฉากข้างหลังใส่หมดแล้วนะครับเหลือแต่ใส่ไฟ TikTok มีแต่ปูป่ะนี่ สวัสดีครับ เขาเล่นคนนี้ฝากแม่ขอหน้าจอ ได้นะครับขอหน้าจอส่งของขวัญพูดคุยทักทายได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ทีนี้หน้าเวทีของเรามีแคสบอลข้างหน้าด้วยนะครับ เขาไม่กางเต็นท์เผื่อฝน มันยังไม่ถึงวันครับถ้าเกิดถึงวันเขาน่าจะกางเต็นท์ข้างหน้าให้อยู่ครับ เมื่อนี้ครับก็ติดเท่าไหร่20เท่าไหร่25บ่26บ่ แต่ว่าศาสตร์เต็มแล้วค่ะจะได้หอดมือเล่นอยู่ สวัสดีลุงยุทธนะครับ ลุงยุทธจองฝั่งไหนนี่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานี่ ตอนนี้รถลำโพงเราก็มาแล้วนะครับ ท่านอัพ นั่ง200พอบอ มันมีผ่ายางนั่งปูนก็ได้ดอกเพราะมันบ่ได้จืน สวัสดี51คนนะครับ เข้ามาเลยพูดคุยทักทายได้นะครับ ข้างหน้าลำโพงฝั่งขวาโอเคจ้า สวัสดีพี่เฉลิมชัยนะครับ เข้ามาแล้วพูดคุยทักทายส่งของขวัญได้นะครับ รถลำโพงมาแล้วครับ มาแล้วคันหนึ่ง เรืออีกคันหนึ่งกำลังจะตามมา
เวลาถ้าใส่เน็ตมันใส่เน็ตของ
เอ
สะดุดบ่
เขายางดูมันก็สะดุดอยู่
อ๋อไม่สะดุดจ้ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณน้องนิดานะครับหัวใจ ตอนนี้รถเครื่องปั่นไฟก็มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณ mini heart แม่วนิดานะครับ สวัสดีแม่แสบน้อยนะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณแม่เพนครับ สวัสดีแม่เพนนะครับ สวัสดี67คนนะครับ แม่แม่เข้ามาแล้วแม่แม่ขอหน้าจอพูดคุยทักทายได้นะครับ ขอบคุณแม่หนูกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ขอหน้าจอให้นะครับ ไลฟ์ยาวๆนะครับ โอเคครับขอบคุณนะตะคิมโพนนะครับ ภาษาอังกฤษชื่ออะไรเนาะโทนี่อ่านไม่ออกนะครับ ภาษาอังกฤษโทนี่ให้บปอง บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ นี่เรากำลังกลางกันลำโพงพี่น้อง อยากให้ไปบนเวทีโอ้ยเวทีที่ไหนแล้วโดดหนูย่านหนูตาย ตกเวทีไม่ได้นะคะ ย่างไปซุ่มที่ซุ่มหาตายมายากด้วยเนี่ย ดูรถลำโพง กำลังกลางปีกพี่น้อง อยากขึ้นมาได้ไหมพี่ โอ้ยตายบอกกล้าเสี่ยงนะคะ พ่อมันยังมีประกันวง บอค่ะ ตอนนี้รถลำโพงเรากำลังจะ เป็นระบบไฮดรอลิกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี95คนนะครับเข้ามารับพูดคุยทักทายได้นะครับ ถ่ายรถลำโพงก่อนนั่นเพื่อนกำลังอันตาเชียงกำลังเถียนนี่ลงมาเดี๋ยวหนูถ่ายเรื่อยๆค่ะ รถลำโพงมา2คันครับตอนนี้มาคันหนึ่งก่อนอีกคันหนึ่งกำลังขนมา ตอนนี้ฝากขอหน้าจอส่งของขวัญได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่เพนนะครับ ทีนี้ระเบียบใช้ระบบเอกซาวนะครับใช้เครื่องเสียงของระบบของเอกซาวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นจอนะครับ ตอนนี้ตู้เรากำลังขึ้นมานะครับ
เพราะว่าต้องไปซื้อไอ้แผ่นโล่ แผ่นละ2,500
สวัสดีแววตานะครับ ให้เข้ารับพูดคุยทักทายส่งของขวัญได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบแม่แววตานะครับ ขอบคุณหัวใจจากแม่แมรี่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่แววตาครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่แววตาครับ จอมี7จอใช่ไหมใช่ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นจอข้างก่อนครับ จะมีจอข้างแล้วก็จอ หน้าตู้ลำโพงครับ รถลำโพงน่าจะมาอีกคืนนี้ไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้ตอนเช้าครับ เวทีเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้รอติดไฟแล้วก็ รอขึ้นจอครับ ฮะ อหย่าง แมน เพิ่นกำลังอันใส่ตู้แขนอยู่ กำลังก่อตู้แขนแล้วก็จังอันนี่ขึ้นมา
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับพี่น้อง รถลำโพงก็มาถึงแล้วนะกำลังจะใส่ตู้แขนเพื่อจะเอาขึ้นทดสอบระบบ
อีกคันมาเมื่อไหร่
คือว่าทยอยมาก เป็นยังไงบ้างคะ
เลือดทีนี้บอกว่าเลือด
เร็วมากใช่ไหมปีนี้แบบว่าประหยัดเวลาได้เยอะเนาะ
แมน แมน
ครับพี่น้องบรรยากาศ
แต่หลังเวทีก็สิอันปากกระป๋องจักหน่อย
เออ
ตามเมียครัว
ต้อง ต้องอยู่น้ำกันเบียดเอากันมาเลย
แมนยามเฮาเรียนนี่แหม
เออตอนนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้
มันนี่หมอกสั้นน้อยสั้นน้อยนะเราพวกกับสียาวออกมาได้บ่นี่
ยาวเลยนะ
แมนอยู่ดีเพราะว่าต้องฮอดพี่แล้วคือ
อ่า
เริ่มมืดแล้วพี่น้อง สวัสดีมาน้องใบเฟิร์นอีเฟิร์นมาปูสาดไปนี่เฟิร์น สวัสดีครับสวัสดีแม่นะครับที่คอหัวใจให้นะครับ พี่แม่เขาหน้าจอแล้วพูดคุยทักทายส่งของขวัญได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่บ้านเต้านะครับ ขอบคุณครับขอบคุณหัวใจจากแม่แม่พี่ๆนะครับ เดี๋ยวเบียร์อาบน้ำหรือยัง ขอบคุณครับขอบคุณหัวใจภาษาอังกฤษนะครับ งานหมอชิตนี่แหล้วเขาจะไปเรียนยังไงบ่เนี่ย แคบๆเนาะ
ลำโพงอยู่ นะ
ลำโพงน่ะมันตั้งได้อยู่แต่ว่าหลังเวทีนี่แหล้ว
นั่นเดียว
ทั้งสิเรียนเก็บของทั้งสิเรียนอันนั้นนี่สวัสดีแม่ลินครับ ทั้งสิเรียนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังเนาะ
อืม
มาคิดเพราะมาคิดสภาพกรุงเทพเลยหม้องแคบๆกับอันนี้เด้ หม้องอันกับมันพวกบิ๊กซอกบิ๊กซีจ้ะ สวัสดีน้องกันนะครับ ขอบคุณหัวใจนะครับภาษาอังกฤษหนูก็อ่านบ่ออกนะหนูบ่ปอภาษาอังกฤษ ตอนนี้กำลังติด ไลฟ์ให้ดูขอบใจเด้อลูกแม่ชอบระเบียบค่ะขอบคุณครับ
คนเบื้องหลัง
ไลฟ์ใน TikTok บ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดดอกนอกจากสิไลฟ์ของอันนอกจากสิมีน้องมีนารา
อืม คือ
ขึ้นแล้ว สวัสดีแม่นงนะครับ สวัสดี101คนนะครับตอนนี้ฝากแม่ขอหน้าจอพูดคุยทักทายส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ
พี่น้องรถลำโพงขึ้นแล้วค่ะรถลำโพง
ขอบคุณครับขอบคุณหัวใจจากแม่ดงแม่หนูดงนะครับ แม่นงครับขอโทษนะครับแม่นงครับ รถลำโพงมาแล้วครับแล้วก็ตอนนี้กำลังรถลำโพงกำลังขึ้นนะครับ มาแล้วหนึ่งคันอีกคันกำลังตามมา ทีนี้ทุกอย่างเป็นไฮดรอลิกหมดเลยครับลำโพงก็ไฮดรอลิกจอก็เป็นไฮดรอลิกหมดเลยจะมีจอข้างจะเป็นแบบยกจะใช้รถยกแบบนี้ขึ้นเอา สวัสดีครับสวัสดีแม่นุชนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบแม่แววตานะครับ
ครับ
ฮะ
<laughs>
<laughs> อยากฟังเสียงอยู่ ติดตั้งค่ำจังรถมาหอดคำจ้า
ระบบตู้ลำโพงระเบียบ
ติดคำสร้างกระซ่ามาสอบพี่น้องกันบ่ได้เล่นง่ายดอกมนุษย์เปิดวงวันที่28พุ่น
เลิศมาก ซ้ำอย่าง ผู้ซ้อมไปวันที่ แต่
มื้อนี้ติดตั้งแล้วก็จะแม่นซ้อมแต่หมอลำ
เก็บสอง
แดนเซอร์ซ้อมมื้ออื่น
แล้วเก็บ
ติดยอดเวทีไปติดละจ้าพุ่น เพิ่นนั่นเอาบายศรีใส่อัน ใส่ของแล้ว
เลิศ เลิศเลิศ เลิศอยู่ดีเนาะ
แม่น
สูงมากครับ
หันหน้าไปทางไหนลูกหันหน้าไปทางพู้น
ทางเดิม
ทุ่งนาพู้นค่ะหม้องเก่า
ทางเดิม เลิศมาก
แม่ๆเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายส่งของขวัญได้นะครับ สวัสดี103คนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่นงนะครับ สบายดีครับ
แล้วทางขึ้นซันเล็กตรงนี้เตะ
บ่แล้วคุณ หม้องอันอีแฟงจับประตูพู้นน่ะ
อ๋อ
คันสิลงทางนี้มันลงบ่ได้เพราะมันคาประตูแม่นบ่น่ะ ระบบเสียงของเอกซาวด์นะครับปีนี้แม่นบ่เราใช้เอกซาวด์เนาะปีนี้ เครื่องเสียง
คล้ายๆว่าของเราเบิดล่ะแต่ให้เขาดูแลให้จั่งซี้แหม ดูแลระบบต่างๆให้นะ คือว่ามันบ่ เอาตู้ออกติบัดนี้
แม่น
อ๋อ
ก็ใส่แบบตุ๊กแกอย่างนี้เนาะ
แม่น กันฝนกันหยัง
นี่เด้ค่ะพี่อุ๋ยพ่อ
อุ้ยเอาบอกเขาเอามาไปเสาไฟเป็นเสาไฟพ่อลูกเอาเรื่องแหม่ เอาไฟเรื่องแหม่อยู่ใส่
โอ้อยู่อันน่ะอยู่ข้างบนครับพ่อ
เอามาพอเห็นงานเนี่ยเขาบ่เห็นงานน่ะว่าเร็วๆดิด่วน
ป้าโอ
ด่วน
กลางแล้วพี่น้องพู้นน่ะ เพราะมันจอหนัง
อืม
เปิดงาน ตุลาพงษ์กัน <coughs> FC แสงอีสานมาให้กำลังใจทีมงานระเบียบจะขอบคุณครับตู้ลำโพงเครื่องร่างการแท้ เปิดออกก็เป็นจอหนังพี่น้องใหญ่ยาว เปิดวงอยู่ที่บ้านพักระเบียบครับอยู่หลังบ้านพักเลย มืดไปเลยพี่น้อง เข้ามาแล้วนี่ฝากขอหน้าจอส่งของขวัญได้นะครับ หม้องนี้ก็ดีเนาะ เพราะได้บางอัน หม้องเขาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอันแล่นขึ้นแล่นลง
อืม จอ
บ่นี่แหมลำโพงนี่เห็นบ่ แล้วบัดนี้ก็สิใส่ฉากใส่หยังอีกเด้บัดนี้ก็สิพอดีละบัง
ตรงนี้ก็เป็นจอ
แม่นบ่
แม่น
เอาละฉากนั่นเด้
ฉากใด
ฉากที่ว่าอยู่หม้องข้างหน้าน่ะฉากคือจั่งอันฮวงข้าวแหม
ตรงนั้น
เออ
เพิ่นบ่ใส่แล้ว
แม่นบ่
เพิ่นสิเอาจอมาใส่ตรงนี้
จอหนึ่งใส่สปอนเซอร์จอหนึ่งไว้ถ้าเปลี่ยนแม่นบ่
จอนี้ น่าจะเป็นสปอนเซอร์ จอนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นกราฟิกนำกัน
อืม
อืม ปาดแบบกว้าง ของเราต้องแล่นมาพี้
แม่น พู้นแหล้วหม้องเต้นส้มเต้นบักพีบ่
แล่นแบบกว้าง ปาด จักโตนี่จักตู้ 6 4 24
ผู้ใดนั่งหน้าลำโพงนี่ผู้เฒ่านั่งหน้าลำโพงนี่คือตายแล้วนี่หงายหลังแล้วเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24ฝั่งละ24โตปาด ปีเมื่อกี้เรา16บ่
อืม
ปีเมื่อกี้16แล้วมันแบบ ประมาณแค่นี้อะ16แบบน้อยๆ แต่อันนี้24โตแบบกว้างมากเลย ฝั่งละ24ตัว อันบน 16 อันมาตั้งตรงนี้อีกสอง
ไปไปยุงหลายแล้ว ครับห้องอาบน้ำกันพี่น้อง ยุงเริ่มจะเจาะแล้ว ตอนนี้ขออนุญาตลงไลน์แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คนนี้ไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับ เพราะตอนนี้ยุงหลาย